สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเด็กและเยาวชน จิตสาธารณะทำดีด้วยหัวใจ ที่ตั้งศูนย์โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเด็กและเยาวชนจิตอาสา และเยาวชนจิตสาธารณะทำดีด้วยหัวใจ โดยมีนายขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอบางพลีได้มอบหมายให้นายสราวุธเขมะสมบูรณ์ปลัดอำเภอบางพลีเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมทั้งบรรยายพิเศษให้กับผู้เข้าร่วมอบรม โดยมีดร.วิชัยจันทร์จำรูญประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการเด็กและเยาวชน จิตสาธารณะทำดีด้วยหัวใจ พร้อมด้วยดร.จารุวรรณแก้วมโน นักวิชาการผู้ชำนาญการ หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสมุทรปราการ คณะวิทยากรสำนักงานส่งเสริมการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้า คณะครูนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 120 คน เนื่องจากศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดสมุทรปราการได้จัดอบรมให้ความรู้โครงการเด็กและเยาวชน จิตสาธารณะทำดีด้วยหัวใจ เพื่อมุ่งเน้นให้ความรู้ความสำคัญให้เด็กและเยาวชน ได้มีสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีความรับผิดชอบต่อตนเองสังคม และสาธารณกุศล การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รู้จักการแบ่งปันให้กับผู้อื่น ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม อันจะสร้างประโยชน์ส่วนรวมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นฐาน ให้ซึมซับเป็นอุปนิสัยพร้อมเสมอสำหรับการทำดีต่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศ จึงจัดโครงการเด็กและเยาวชนจิตสาธารณะทำดีด้วยหัวใจ เพื่อเด็กและเยาวชนต้นแบบที่ดี และขยายผลต่อยอดเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานห้องประชุมในการอบรมจากดร.กันธนัทฉลองผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย
เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ได้ค่ะ เขาชอบไม่เหมือนเราแต่เราก็อยู่ด้วยกันได้ถูกไหม ได้ ไม่ธรรมดาหรอกผู้หญิงเราเนี่ย แต่มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องของการที่คนอาจจะเห็นต่างกันแม้แต่สีเดียวกัน โอเคโอเคอ่ะทีนี้นะพี่อ่ะกำลังคิดอยู่ว่าน้องเขาไปเอาแหล่งข้อมูลมาจากไหนเพราะว่าอะไรคะสีที่พี่เอามามันมีทั้งหมด220ที่มีส่วนร่วมนะคะ mini heart ให้อยู่นะมามีใครอยากเดาไหมมันมีทั้งหมดกี่เฉดสี
ครูพี่น้องนักเรียนนักศึกษา นะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับของ ศูนย์พลเมืองภาคพลเมืองประจำจังหวัดสมุทรปราการสถาบันพระปกเกล้าประจำจังหวัดสมุทรปราการที่เคารพทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ วันนี้ทางศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองของจังหวัดสมุทรปราการนะครับของเราได้มีการจัดอบรม เด็กเยาวชนจิตอาสานะครับหรือจิตสาธารณะนะครับทำความดีด้วยหัวใจ วัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้นะครับเราต้องการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนของเราซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติได้มีจิตที่เป็นสาธารณะมองเห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลนะครับพี่น้องเครือข่ายอะไรต่างๆด้วยจิตอันบริสุทธิ์นะครับอันนี้เป็นนโยบายหลักของศูนย์ของเราที่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกัน วันนี้นั้นต้องขอขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความสำคัญนะครับมาทำข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ ทางศูนย์ของเราได้รับความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งนะครับจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาไรนะครับที่ใช้ สถานศึกษาแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการศูนย์ฝึกอบรมและศูนย์ทำงานต่างๆของพวกเรานะครับก็ฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรามีศูนย์ ที่นี่เกิดขึ้นนะครับเพื่อจะดูแลนะส่งเสริมการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับเกิดขึ้นที่นี่ในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นองค์กรจิตอาสาที่ทำดีด้วยหัวใจจริงๆครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน